น้อยพุ่นเลย
แห้งหายก่อนมันมาซอน
เออ กระโดดลงดาดผีน้อยพุ่นแล้วก็อ้อมพระพุ่นแล้วก็ลัดอัน มาจ่ายทั้งตังเย็นตก มาตักตาดผัวอีหมาง เห็ดอยู่ห้างบ่แดงนะมันหาบ่มีอัน บ่มีห้างต่ำมันมันมัน
ว่านี่นะบ้านหกบาท
เจ้าก็ปีนขึ้นแล้วแหละ
โอ้ย
วันนี้บ้านหกบาทเจ็ดที่เรื่องว่า
มันมีสิบบาทหกบาทเจ็ดกว่าสามบาทในตัวหนึ่ง
เอ๊ะมันคืออะไร
โอ้บินแล้วก็ลงมาโละมาโละมาเหี้ยวะ มือนะคุณนะวะ โอ้นำทางอาจารย์ตรงมากินกิน น้ำกระทงขวดก็จนมืด
อ๋อโท
ขวดน้อยดอก
คุณชูเนาะ
อืม มากินน้ำบักเอิร์ธท่านเด้ อ่ะบ่อยคือพ่อโตบาทนี่นะ คิดแอวแล้ว
ว่าสิได้ชาวบ้านเนาะ
โอ้ย
บัดเมอร์พาตีน้อยทั้ง ผู้ซื้อพอจะได้หลายผู้
<laughs>
ได้ขายพอเทศพอดีผู้เขาได้ว่าน้อย
คือที่ได้แต่ละตัวบ่
โอ้ย
นี่แต่ขี้เหน่เลยดอกนะฮะ แน่เท่านี้น้อยตัวเดียวอันนั้น
โอ้เนี่ยบักหลายนึงก็เอาสวนเอาสวนเอาแล้วแหละ
เออสอนเอาอยู่นี่นะ
<laughs> สวนเอาเหน่
มันหาบ่มีแนวเข้านะ ฮะผมมีจักโตฮะตักตื่นตักเลิกก็ได้ฮะ ตัวนึงบาทนี่
แล้วก็ได้แง่งใช่ได้ แง่งใช่ได้ก็ได้เห็น
ลูกกระตู้บ่ค่อยเห็นเนาะ
นี่เจ๋นะฮะเด้เจ๋นะฮะเด้กระบึกกระบึกอยู่
ไปแล้ว ตีนไปหมดแล้ว
ก่อนนะอัน เก็บไปเก็บมาเสร็จเลยเบิ่งอันนี้มือเส
เจ้า
เกี่ยวถึงอยู่มือนั้นนะมือละสาปักเมานะ ฮะ มันมาเกี่ยวอยู่เพียงในมือกูนี่วะ
เจ้าเคยอินโลค่ะ
กระดึกอ้อละ
ก็คือแหลนนะ
เหลนไอ้ถังเหลนมาไปน้ำคนนี้อยู่ในมือกูเจ้า
ทั้งแหลนทั้งบินทั้งแหลนทั้งบินทั้งไหวทั้งลี่มีหมดได้ก่อนนะ
ถู มาถูก็พวกสวีนะ
บัดมาผู้เดียวว่านี่เดียวหน้าเดียวหลัง
อืม
มาผู้เดียว ฮะ
นี่ตัวนี้แล้วกูทำมามีเอ้ย
บ่แล้ว
ตะกี้แกงหมูเป็นตะยานอยู่เลยเนาะ
อืมมานั่นนี่นั่นนี่มาว่านี่นะก็
มันคือโกคูนนะ
เหลียวคุณเหลียวพี่ <laughs>
<laughs>
คนหลงเนาะ
อืมรถบ่ค่อยก่ายทางคือโกคูนเลย
อืม
โกคูนมันหลายบ้าน
อืม เราที่ที่เขาก็ไปที่สามบาทนี่ก็ มาละสองโตสามโตก็ยังใคร
มันบ่ทันถือ
อืม อืม มาสอนเอาเมไก่ไว้บ่ฮู้ค่ะ
บ้านละโตสองโตเนาะเนี่ยแต่ไว้ก็ได้
อืม เต่าก็มี ตื่นๆก็มีเต่านี่
อืม
ฮะ
ว่านี่หาจะค้นจากปลาซิวนะ
เอาผู้เดียววานนี่นะ
โอ้
เอาผู้เดียวก็คือว่าแล้วไปอย่างนั้นเอาผู้เดียว
บาทละโถยผมว่าบาทผู้เดียวก็ได้
บ่มันบ่ได้เข้ามามันไป มันบ่อยู่ได้
ขี่กายหมูเสานี่คือดองพลากอยู่
อือ เอาผู้เดียวมันเอาบ่ได้มันบ่มีหมู่นั่น เมื่อนี้ก็ เออหลังใส่มากลางทะลุงในกระต๊อบไปเอาบุญเส
แต่บุญสิเลย
โอ้ที่เลือในดอน ไปนะพระอาจารย์ทั้งนั้น
อ๋อ ได้บุญเนาะเอาได้นิว
อืม ฮะ มาพูดนี้นี่ก็จะบอกว่าบ่เพิ่นไปเที่ยว เรานี่ก็มาบุญว่าจะมาเถอะเนาะ ไปเอาบุญ ไปเอา ไปน้ำเพชรห้าสิบบาท มาเพิ่นเด้อบุญนะวะ
<laughs>
อืมซื้อบุญห้าสิบบาท อืมเดี๋ยวเต่าสักครั้ง
โอ้
บ่ซื้อห้าสิบบาทกูก็ซื้อที่ดินนะมีข้าวพันหนึ่ง
เอาข้าวมาน้ำผม
เอามาหมด
โอ้เอาข้าวมาด้วยนะครับผม มาหาช่วงเช้าๆแล้วก็เอาข้าวมากินกลับอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับผม ได้วันละร้อยสองร้อยก็เอานะฮะ เอาข้าวมากินด้วย แต่เขาสั่งมาแล้วสองร้อยวันนี้ เพิ่งจะได้หมกหนึ่งนะครับผม ก็จะเอาเนียวใส่ถุงนะครับผมป้องกันเนียวไต่ออกมาตาม กระตานะครับผม
ต้องใส่ถุงแล้วเอาถุงใส่กระต้า
เทไปเลยนะฮะโอ้ได้หมกหนึ่งแล้วนี่ ได้อยู่สิบบาท เอาใบไม้เสิร์ฟอยู่ป่ะนี้นะ
ชื่อ กันร้อน
เอาใบไม้ใส่ด้วยนะผมกัน เหนียวร้อนนะครับผมนี่เรียบร้อย คือบริไปหาไข่มดแดงสมัยนี้นะ
มันบ่ได้ไปมันนะก็ได้วังมุกหนึ่งนี่นะหมอก็ได้ให้บักเอิดกี่ผู้เดียว
อืม
โถเบิดหลังผู้มาแง้วแล้วก็มาหลังทำบิงโถหลังทำบิง
ผลบทันละโห้ยนะมา
มันบ่แม่นโห้ยมันเขาเอาเบิดแหละ
โอ้เขาเอาหมดแล้ว
ไปเสื้อก็หั่งได้ดอกไปเสื้อก็แย่หั่งได้ดอกหั่งมันสูงนะบ่ได้อึด
<laughs> อืม
หั่งต่ำบ่มี
แพ้สามซิม
อืม ตัวก็จิ้มเดียว
เมียนอยู่
จะเทเอา ฝ่ายผู้เขาก็ขึ้น
ปอด
บักดาน่ะขึ้นแล้วบ่บ่ได้นะขึ้นชิดแล้วก็ถือลงมานี่ เบื้องนี้ก็จับหงาไม้เบื้องนี้ก็ ถือหั่งบ่แดงมันสิหุ้มมันสิเล่นแล้วก็สางมัน
โบยานเลย
หือ
อืมเขาคือโหดแท้
โอ้ยว่ามึงย่อบ่หันจะกระดูกมีโคโคนะบักดา
<laughs>
เขาขึ้นเอาได้หยัง
มันก็
อืม
บริยานถึงแล้วเนาะ
บริการมันมีแต่ขึ้นเธอก็เอาเมื่อซอตะเฟินเห็นนี่ใครๆได้นะ คืออัน
ไม่ยักเข้ากัน
เธอก็เธอกระถุงยางเธอก็เธอกระสอบเธอก็ถืออันหั่งเมื่อได้นั้นเลย
อืม
ขี่รถเมื่อน่ะ
ไม่มีอะไรถูก
เหนียวน้อยๆผมไม่ได้เอาสบอนที่ไต่เร็วๆนะ
ยา ที่ได้
เดี๋ยวอันเป็นปีนี่
แม่งอันนั้น
โอ้
เอา อ่า
มันบ่อยากถือว่ะ
คืออยู่ โน
วันนี้ก็มาสบอ
มามาผู้เดียว
ว้าวคือเก่งจะมาผู้เดียวก็ได้
ห้าหมก
<laughs>
บ่ายสองแล้วจึงได้มา
ห้าหมกได้ห้าหมก วันนี้เพิ่งจะได้หมกเดียวนะครับผมหมกละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เอานี่เองกันมือนี่ ถือคือ
อืม มันบ่ถือเลยเนาะ
อืม อีหลัง มาบ้านนี่ก็ถืออยู่แล้ว
บ่แม่นมันถือแต่ตอนแรงบ่
เออมันขึ้นยามมื้อแลงเฮามายามมื้อเช้ายังมันมีผักคือ
อืม
มาเมื่อนั้นละมาแกงมาเว้าละมาคุพูดไปทั้งว่ามื้อเช้านี่แหละ
ฮ่าเป็น
เขาก็ทอดเอาแต่เช้าผัดทื่อพระนี้น่ะ
อืม
ในดอน
พระนั้นผัดบ่ทื่อ
ในดอนความไปพวกนี้นี่นี่นี่
ไป
เยอะนี่นี่
<laughs>
ว่านนี้ได้ได้ว่านได้ตัวจะเฮือขี้ขายก็ถึงแล้ว
หาเบิ่งไว้ก็ไปเต็กก็บ่ได้มียาให้กินเด้
อันนี้เป็นน้อยโสตุ
เหนียวผลใดนี่นะ ว้า
อันดีตัวได้น้อยอันนี้เลยนี่นี่
ว เหนียวครับเหนียวเหนียวเหนียว มีเหนียวขอนเหนียวเต่า เออเหนียวขอนบ่มี
นี่อันนั้นไม่กินเพ
เหนียวตีนเพนะครับผมนี่ ในช่วงเช้าๆนะครับผมกับเสื้อแดง
อืม
แดง แดงสามนะครับวันนี้ ใส่มาแดงสามผมก็แดงนี่ก็แดงฝั่งนู้นก็แดงเหมือนกันนะครับผมโอ้โหเหมือนนัดกันมา เขาจะมาเป็นแก๊งระเบ้อเนาะ
แก๊งนี้
อืม
<laughs> แก๊งเสื้อแดงนะครับผมแก๊งเสื้อแดง
เก่งอันมาไฟป่าไฟบ่จังใส่เด็กเนาะให้พัด
<laughs>
เก่งเลยหมดเหนียวบ่
แกงมาซ่อนนะครับผมแกงมาซ่อนใส่เสื้อแดงนะฮะ มองมาไกลๆจะได้เห็นคนนะครับผม ถ้าใส่สีอื่นอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่สีแดงนี่คอยมาเห็นเลยนะครับ เอาตัวลูกปลาบูก็ได้
บ่ได้เอา
อ๋อลูกปลาบูก็ได้เอา
ทำไงก่อน
คือซ่อนเลิกเด้อจ้ะ
เยอะอยากโชว์เลิกก็อยากให้มันถึกเลิก
อืมนี่ครับผม
ปลาล้านพยันมันเป๊ะ บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรเลย มีแต่หอยเชอรี่หอยขุกหน่วยหนึ่ง
ยันเป๊ะอยู่เลย
บ้านบ่ทึกก็บ่ทึกนี่
มันก็สิมีบาททึบ่ทึละเนาะ
อืมบางบาทก็ทึกหลาย เจ็บเอวละ
ได้ฮอดห้าหมกแล้วสิวะ
โบเอาหาหมกผู้
โอ้มกอยู่ก็ธรรมดานะ
<laughs>
บ่
อืม
เขาสร้างสองร้อยเงิน
สองร้อยผู้
คนละห้าหมก
อืมอันนี้มันเพิ่มมาไอ้ตังโกนอยู่นี่บัดนี้
ได้ จักตัวเอ็ดอันนั้น
ได้อยู่นี่ก็ได้ว้าว
เด้ หังกะมา
หากก็ได้หมกหนึ่ง
อืมหังกะมา
หากก็ได้สามบาท
ได้ชาวบาท
เพิ่งได้ยี่สิบบาทนะครับ หาควัดซ้อนๆเอาตามเคมน้ำนะครับนี่ดี
เอาถุงยางใส่กระต้าที่นี่มันตั้งกิน
ไปได้แค่บ่ใส่ถุงบ่ได้ได้ได้
อืม ถุงยาง
เราลงเลิกเขาบ่บ่ลง
อืม
เพ่ง
ทิ้งโซ่ เอาฟองใส่ก่อน